สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในบอนสีราคา
วันนี้เราก็มาดูโปรบอนสีถูกๆนะคะ ที่สวนแม่พลอยต่อกันเลยนะคะแม่พลอยคะมีอะไรบ้างคะ
เออ ก็มีลูกไม้ มีไอชายชนสวยๆ ชายชนเขียวนะลูก
ชายชายชนอ่าเขียวนี่ต้นเท่าไหร่คะแม่
เอาห้าสิบบาทเหรอ หรือว่าจะแพงไป
ห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทนะคะ
แล้วก็นี่พันดาวค่ะ ห้าสิบบาทเหมือนกัน
พันดาวห้าสิบบาทนะคะ
แล้วนี่ลูกไม้ด่างเกอชัย
ลูกไม้ด่างเกยชัยต้นนี้ต้นไซส์ใหญ่แล้วนะคะ
ไซส์ใหญ่แล้วนะคะ
หนึ่ง
ขอหนึ่งร้อยแล้วกัน
หนึ่งร้อยนะคะอ่าวันนี้จะมีค่าเหมาเหมานะคะจัดส่ง อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์นะคะเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะพี่ๆขา
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพัน
พันดาวค่ะ ไซส์ใหญ่เลย ห้าสิบบาทแล้วกัน
พันดาวห้าสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่มากๆนะคะ
ค่ะแล้วก็ เศรษฐีสุพรรณ
เศรษฐีสุพรรณนะคะพี่ๆขา
เศรษฐีสุพรรณก็ห้าสิบบาทค่ะ
เศรษฐีสุพรรณห้าสิบบาทนะคะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่า
อันนี้เป็นลูก เป็นลูกไม้
พัทยาหรือว่าลูกไม้ เพราะว่ามันคล้ายกันอยู่สองอย่าง
ราคาเท่าไหร่ดีคะแม่คะ
ห้าสิบบาทแล้วกัน
ราคาห้าสิบบาทนะคะพี่
ตะวันชิงภพ
ตะวันชิงภพนะคะ ต้นเท่าไหร่คะแม่คะ
ต้นเท่าไหร่ดีเอ่ย ห้าสิบบาทแล้วกัน เท่ากันแหละ
ตะวัน
จะได้ง่าย
ตะวันชิงภพก็ห้าสิบบาทนะคะ
ๆ เออ มันมีต้นใหญ่อยู่เด้ ถ้ามีต้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ใหญ่กว่านี้นะ ถ้ามีคนสั่งจะให้ใหญ่กว่านี้อยู่
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
<laughs>
ของของแม่พลอยจะแบบว่าแม่พลอยจะทำแบบน่ารักมากๆเลยนะคะพี่พี่ขาแบบนี้เลยค่ะ <laughs> แบบแม่จะจับรวมกันแบบมาใส่มาใส่ในกระถางเดียวนะคะน่ารักมากๆเลยค่ะ
เพราะว่าไม่มีตู้
อันอันนี้อะไรคะแม่พลอยขา
อัน อันนี้องคุลิมานจ้ะ
องคุลิมานสวยมากๆค่ะต้นนี้เท่าไหร่คะแม่พลอย
จ้ะ เออ ราคาเดียวกันเลย จะได้ง่ายๆ
ห้าสิบบาทนะคะ
ห้าสิบบาท ไอ้นี้ พระนารายณ์
พระนารายณ์นะคะอันนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ อันนี้หลวงราช
หลวงราชเสน่หานะคะของแม่พลอยก็ห้าสิบบาทนะคะ
จ้ะ
แล้วก็จะมีอ่า
เศรษฐีสุพรรณเยอะเลย
เศรษฐีสุพรรณก็มีนะคะ
อันนี้หงเหิน
อันนี้เป็นอะไรคะ
หงเหิน
หงเหินเท่าไหร่คะแม่พลอย
เท่ากันเลยห้าสิบบาท
ราคาห้าสิบบาทว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
มันมีสองต้นไม่รู้อะไรติด
อ่าแม่พลอยจะขายต้นละห้าสิบบาทนะคะพี่พี่ขา
จะได้จำง่าย เพราะว่าแม่แก่แล้ว
อ่ะอันนี้ก็เป็นพันดาวเหมือนกันนะคะห้าสิบบาทนะคะ
ค่ะพันดาวเยอะ
เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม
แล้วก็แม่พลอยขาอันนี้จะเป็นเซตแบบนี้ราคาเท่าไหร่คะแม่พลอยขา
ขายเท่าไหร่ดีอะ
เอาเป็นเท่าไหร่ดีคะ
ชายชนกับศิลา
ชายชนกับศิลานะคะ
อืม
แม่พลอยให้เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทแล้วกันเนาะ
สี่สิบบาทนะคะ
เออ
อันนี้เป็นเป็นเซตสี่สิบบาทนะคะพี่ๆขาสามต้นอยู่ในนี้นะคะ
สามต้นได้อยู่ในนั้นสามต้นเออ
แล้วก็จะมีแบบน้องๆน่ารักมากเลยนะคะแม่พลอยต้นไหนนะที่แม่พลอยขาดูต้นนี้หน่อยค่ะ
อืม อันนี้ตะวันชิงภพ
ตะวันชิงภพนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอ๋อไม่แน่ใจนะคะ เป็นติดไปนะคะ
อืมอะไร
แม่พลอยอันนี้กระถางเท่าไหร่นะคะ ตะวันชิงภพ
ห้าสิบบาทแล้วกันสองต้น
ห้าสิบบาทนะคะสองต้นนะคะ
เออหนึ่งอย่างไม่รู้อะไร
อันนี้อันนี้เศรษฐีสุพรรณอ่าแม่พลอยก็จะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ
จ้ะ
บางทีก็มีสองต้นนะคะ
สองต้นค่ะ
แม่พลอยขายให้กระถางละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆขาว้าวว้าวเลยค่ะ
ราคา จ้ะ
แล้วก็จะมีค่ะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจนะคะอ่ากระถางนี้ก็กระถางละห้าสิบบาทนะคะ
อืม หลวงลาด
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ ของแม่พลอยวันนี้นะคะ ก็จะมีอ่าค่าส่งเหมาเหมาหกสิบบาทนะคะ ยังไม่มีปลายทางนะคะพี่ๆค่ะ ในส่วนเบอร์โทรหรือว่าอ่าไลน์ติดต่อนะคะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นโชว์ในให้ในเทปให้นะคะพี่ๆค่ะ
นี่สวยมาก
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ ชายชลแบบนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆค่ะ
ไม่รู้ว่าแพงไปหรอ
สวยมากๆเลยนะคะ
อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ